สวัสดีค่ะทุกคน ต้องบอกว่าผิวโบเนี่ยเป็นผิวที่แต่งหน้าบ่อยมากนะคะ การทำความสะอาดเครื่องสำอางเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ นี่ไปได้ตัวนี้มาเขาคือ xɪsʟ Coco Remove Makeup นะคะ คือไปลองใช้จากตัวที่เป็นตัวทดลองมา แต่ว่าวันนี้ออกขนาดจริงมาแล้วจ้า เลยรีบจัดเลยนะคะ ตัวนี้ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ คือสามารถใช้กับสำลีแบบนี้ได้เลย อ่อนโยน ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ คือเขาจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการดีท็อกผิวได้ด้วยนะคะสำหรับผิวที่แต่งหน้า หรือว่าถ้าผิวไม่แต่งหน้าจริงๆอ่ะก็คือควรใช้นะคะ ทั้งดูแลในเรื่องของเอ่อการทำความสะอาดผิวทั้งเรื่องของกันแดดต่างๆนะคะ นี่ก็คือเช็ดไปเลยเช็ดรอบดวงตาได้ด้วยค่ะ สามารถเช็ดทำความสะอาดได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับตัวนี้โอ้โห เช็ดได้อย่างอ่อนโยนแล้วก็เรียกว่าจัดเต็มมากๆเลยนะทำความสะอาดได้แบบจัดเต็มเลยนะคะและอีกหนึ่งอย่างนะคะที่สามารถใช้ได้นะคะก็คือสามารถใช้เป็นแบบการนวดนวดที่ผิวได้ด้วยนะคะ คือถ้าผิวเรานะมีในเรื่องของเครื่องสำอางกันแดดตกค้างนะคะ ก็นวดไปแบบเบาแบบนี้เลยค่ะ ก็จะช่วยเป็นการกระตุ้นผิวบำรุงผิวพร้อมกับทำความสะอาดดีท็อกผิวได้อย่างล้ำลึกนั่นเองจริงๆแล้วนะคะ ก็เช็ดทำความสะอาดผิวไปได้เลยนะคะ เขาจะอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่สามารถจะทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกนะคะ ขอแนะนำ xɪsʟ Coco Remove Make ขวดนี้เลยค่ะ